ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์นะครับ วันนี้แจ้งราคารถครับ มีรถเข้าใหม่หลายคันนะครับ เวฟ110 i ปี57 27,000 Super Cub ปี60 31,500 รวมโอนนะครับ เวฟ110 i สตาร์ทมือ 31,500 รวมโอนนะครับ คันนี้ 25,500 บาท ท่อหลอด อยู่ด้านในครับ เวฟ125 ตัวนี้แต่งสวยเลย ลงล้อท่อนุ่มๆ 19,500 ชอบเดิม 16,500 เวฟ110 ไอบังลมเล็ก ปี53 18,500 บังลมเล็ก 18,500 เวฟ X 100 15,900 บาท คันนี้สวยๆเลยจดทะเบียนปี61 31,900 บาทรวมโอนครับ ตัวนี้ติดจองละสกูปปี้ 19,500 คลิก 10,500 เทน่า 6,900 คริสตัล 6,900 อันนี้ปี61 27,500 อันนี้บังลมเล็ก 18,500 บาท ให้วิบากเล็ก 9,500 8,900 19,500 ฟีโน่ 13,900 บาท สกูปี้นิว 22,000 รวมโอน เวฟร้อยมาใหม่ 13,900 บาท MSX 35,000 ปี60 วันนี้ก็ 35,000 สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ